ข่าวต่อไปครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ข่าวเต่า อันนี้เป็นเรื่องของปลาแล้วนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะผู้เลี้ยงปลากระชังครับ
ครับ นะครับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงปลากระชังที่โผงเพงเดือดร้อนครับพี่โชค เนื่องจากว่าน้ำในเจ้าพระยาแห้ง
น้ำแห้ง
นี่ครับ เหมือนกับอากาศมันในน้ำมันไม่มีการระบายอะฮะ
ครับออกซิเขาเรียกออกซิเจ
ครับ
นไม่พอ
ครับ
อ๋อ น้ำไม่ไหลไม่หมุนเวียน
ครับ
เป็นฟองเลยนะครับนะ
นะครับหลังจากระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ทำให้บางจุดเนี่ยแทบจะเดินข้ามได้เลยครับพี่โชค
ครับ
อันนี้คลองโผงเพงนะครับ
ครับ
ก็ส่งผลกระทบสิครับปลาทับทิมที่เลี้ยงไว้ นะครับตายต่อเนื่องทุกวันครับ นอกจากนี้ยังมีคราบไขมันเกาะเต็มไปหมดนะครับขณะที่ น้ำเริ่มมีสีคล้ำแล้วส่งกลิ่นเน่าเหม็นนะฮะ
ครับนี่คุณบังออนกุลศิรินะครับผู้เลี้ยงปลากระชังเปิดเผยว่าช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาระดับน้ำลดลงอย่างรวดเร็วทำให้ปลาที่เลี้ยงไว้เริ่มตายลงเรื่อยๆซึ่งชาวบ้านคาดว่าจะเกิดจาก ปลาขาดอากาศหายใจโดยเฉพาะ ของตนเองมีปลาเล็กที่เพิ่งลงใหม่ได้ ใหม่กว่า 5,000 ตัวนะครับเริ่มลอยคอหายใจ ขณะที่ปลาใหญ่เริ่มตายลงเนื่องจากน้ำ ที่น้อยทำให้ไม่ค่อยถ่ายเทและเริ่มเปลี่ยนสีรวมไปถึงส่งกลิ่นเหม็นเน่า หากระดับน้ำไม่เพิ่มขึ้น ก็จะทำให้ปลากระชังทั้งหมดเสียหายได้นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร แต่ท้อแท้นะครับ ทั้งๆที่เพิ่งฟื้นตัวจากน้ำท่วมใหญ่
ครับ
ที่ผ่านมาก็มาเจอแล้งอีกแล้ว นะฮะ
น่าเห็นใจคนผงเพงนะฮะ
ครับ
พอน้ำมา ผงเพงท่วมก่อนเขาเลยเพราะว่าเป็นพื้นที่ต่ำนะครับ
ครับ เขาบอกว่าระดับน้ำที่คลองโผงเพงเนี่ยเป็นแม่น้ำสาขาจากแม่น้ำเจ้าพระยาระดับน้ำต่ำมากที่สุดในหลายปี
พอ ครับ
โดยหากเปรียบเทียบกับช่วงฤดูน้ำหลากที่ผ่านมาก็ลดลงไปกว่า 10 เมตร ทำให้ชาวบ้าน ต้องวอนไปยังกรมชลประทานช่วย ให้เพิ่มระดับน้ำกว่าเดิม
ไม่ใช่แค่ปลากระชังเดือดร้อนครับ เรือขนส่งที่ป่าโมกก็เดือดร้อนเหมือนกันพี่โชค เพราะว่าเขาเรียกว่ามันเกยตื้นแล้วอะฮะ
ครับ
มันไม่สามารถจะไปได้แล้วครับ
เกย เรือที่ต้องใช้ล่องน้ำลึกนะครับ
ครับ
และในลักษณะอย่างเนี้ยไปเกยตื้นก็เกยคือน้ำที่แห้งขอดลงไป
ครับ
เอ๊ะบ้านเรานี่จะหาความพอดีไม่ได้เลยเหรอคุณเจี๊ยบ
<laughs> ไม่ได้ครับ
นะ
ดูครับ
โอ้ถ้าท่วมก็ท่วมเลยแล้งก็แล้งเลย นะครับนี่แหละผลพวงจากคนเราไม่ค่อย หวงแหนธรรมชาติ
แล้วไม่ใช่น้อยนะฮะเรือประมาณเป็น100-200ลำนะครับเรือใหญ่ๆนะครับเพราะว่าที่ปากโมกเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมของการกระจายสินค้าไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลข้าวสารข้าวเปลือกพวกนี้ฮะที่ปากโมกหมดเลยทราย
ครับ สาร ทราย ครับเศรษฐกิจหลักของบ้านเราเลยนะ
ครับ ครับ
โอ้ ผมว่าต้องน่าจะมีการขุดลอกกันครั้งใหญ่ แต่จริงๆแล้วน่าจะ บริหารจัดการน้ำให้ดีกว่านี้นะ
ครับ
ผมว่านะ แต่เราก็ไม่รู้ระบบวิธีการบริหารจัดการเขายังไงเพราะเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่
ครับ